คลิปนี้ผมแอบถ่ายนะทุกคนนะครับคือแอบเมียถ่าย ทำไปแสนสี่แสนสี่แสนสี่แต่ โอ้ยเจ๊ตัวอย่าเตะเขาดิ โอ้ย ใครบอกแสนสี่สัตว์มันจะฆ่ากูได้ไงก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับพี่จารทีมอีกแล้วนะทุกคนวันนี้นะทุกคนก็จะพูดว่าไงดีคือช่วงนี้รวย <laughs> นี่รวย
รวยอีกแล้ว
รวยอะช่วงนี้รวยอะผมไม่อยากพูดหรอกคือคลิปนี้ผมแอบถ่ายนะทุกคนนะครับคือแอบเมียถ่ายคือตอนนี้อยากใช้ตังค์อะทุกคนนะครับ
จะทำอะไรจะทำอะไร อืม
สิ่งที่ผมคิดก็คือผมคิดเรื่องท่อคือผมคิดตั้งแต่คันเก่าแล้วแต่ว่าคันใหม่เนี่ยตอนแรกผมไม่ได้คิดเลยนะครับทุกคนอันนี้แบบเพิ่งมาคิดเพราะว่าไอเนมันไปทำท่อมาแล้วท่อแม่งโคตรดังมันดังไม่พอแม่งเร็วอีกก็คือท่อเดิมอ่ะมันมันจะอั้นนะครับทุกคนมันทำให้รถเรามันไม่ค่อยพุ่งถ้าเกิดเราไปทำท่อใหม่อ่ะคือมันจะทำให้รถอะพุ่งเร็วขึ้นรอบมาไวขึ้นแล้วก็มันจะดังขึ้นผมนั่งคิดอยู่ประมาณสามเดือนวันนี้ผมตัดสินใจละคือตอนแรกกะจะไม่ทำเพราะว่าผมมีแผนจะเปลี่ยนรถแต่ว่ามันด้วยโอ้โห
อืม
มันด้วยอะ
เฮ้ยรวยอีกแล้ว
<laughs> มันด้วยก็เลยจะเลยจะไปทำอ่ะนะครับทุกคนนะเดี๋ยววันนี้ผมจะไปทำเลยเดี๋ยวจะไปกันที่ร้านไหนก็รอรับชมนะทุกคนก็ใช้เวลาทำประมาณ ห้าถึงหก ชั่วโมงนะทุกคนนะก็ถือว่าไม่นานเท่าไหร่นะครับคือไวกว่าทำสีรถอะเออทำแบบแรปรถแม่งนานกว่าอีกนะก็เดี๋ยวผมไปทำเสร็จเดี๋ยวเราจะมาเทรถให้ทุกคนดูนะครับว่ามันจะดังขึ้นแค่ไหนนะทุกคนคือตอนนี้ก็ดังละแต่ว่าอยากให้ดังกว่านี้อยากลั่นลั่นซอยเพียบทุกคนนะครับเดี๋ยวเร็วๆนี้นะทุกคนผมจะมีเสื้อช่องของผมนะครับเป็นเสื้อช่องจารทีมแล้วก็เสื้อช่องของอมอิ่ม Channel นะทุกคนตอนนี้กำลังสั่งทำอยู่ใครอยากได้นะทุกคนก็รอติดตามเร็วๆนี้นะครับขายอยู่ประมาณตัวละประมาณ สี่ร้อยห้าร้อย นะครับเก็บตังค์รอได้เลยนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราขับรถไปทำท่อเลยนะครับทุกคนประมาณหกสิบโลป่ะก็ไม่ใช่หกสิบนาทีนะครับใช้เวลาหกสิบนาทีหกสิบเอ็ดกิโลเมตรหกสิบสองโลนะครับถึงประมาณสิบโมงโอเคเดี๋ยวเดินทางเลยครับทุกคนไปเจอกัน โอเคครับทุกคนนะวันนี้เราก็มาอยู่ที่อู่แล้วนะครับหลายคนน่าจะเคยเห็นแล้วแหละนะครับอาร์ตท่อซิ่งนะทุกคน อาร์ตท่อซิ่งก็ มีรถมาทำเยอะเลยครับมีน้องฟอร์ดน้องแลมโบนะครับส่วนรถผมก็กำลังจะเข้าเลย
ไหนรถอยู่นู้นละ
นู่น นั่นน่ะกำลังยกขึ้นเลยผมอยากรู้เหมือนกันว่ามันจะดังขึ้นมากแค่ไหนนะครับเพราะแบบดังๆเอาแบบแซงไอ้คันสีน้ำเงินแบบทิ้งห่างเลยเดี๋ยวผมจะไปวัดกับมันนะครับมันชอบบอกว่าผมแบบท่อเบาอะไรเงี้ย พอไปทำมาแล้วพูดได้ไงตอนแรกท่อแม่งโคตรเบาเลยเฮียทำมาปุ๊บโคตรดังเลยไปดูหน่อยไหมไปดูใต้ใต้ท้องรถพอเจอหนูอะไรเงี้ย
อืม แล้วแต่ เจอหนู
ไอ้เหี้ยไปล้างรถเขาบอกว่าห้องเครื่องมีรอยรอยเท้าหนูเคยเห็นข้างล่างมาแต่งเหมือนกันนะทุกคนทุกคนลองดูนะครับว่าเป็นยังไงคือเขาน่าจะเปลี่ยนนะเปลี่ยนทั้งเส้นเลยก็คือเปลี่ยนตัวนี้ยาวยันนู่นเลย
อืม
โอเคเจอกันไปละร้อน รถเสร็จแล้วอ่ะ แบบขอทำใหม่ทำใหม่
เออ
เดี๋ยวให้พี่ไปลองเหยียบอ่ะ
อ่ะลองดู
คือ เมื่อกี้พี่เจ้าของร้านนะครับเขาบอกว่าผมมี choice อยู่สอง choice ก็คือความดังประมาณนี้แต่ว่าวิ่งดีกว่าคือแรงบิดเยอะแรงบิดก็คือก็เหมือนเวลาเราเหยียบมันจะพุ่งกว่าอะไรเงี้ยทุกคนอย่างที่สองก็คือท่อดังแต่ว่าแรงบิดจะไม่ดีเท่าตอนแรกเพราะว่าเขาจะเอาไอ้ตัว
อืมอืม หม้อพัก
ใช่เขาจะเอาหม้อพักออกอะไรประมาณนี้นะครับผมก็เลยเลือกเป็นเป็นแรงบิดดีกว่าแต่มันดังแล้วนะเดี๋ยวเดี๋ยวลองฟังดูเดี๋ยวลองเหยียบให้ดู ผมมองว่ามันดังแล้วนะ <laughs> คือถ้าขับในหมู่บ้านนะมันมันดังมากเลยทุกคน ก็เลยเอาประมาณนี้ดีกว่า ถ้าเกิดว่า
เดี๋ยวไปลองขับดูก่อน
ร้านเขา service ดีคือเขาบอกว่าถ้าเกิดผมไปขับแล้วผมอยากได้ดัง ผมสามารถมาเปลี่ยนได้ คือเขาให้เปลี่ยนฟรีสองครั้งก็คือครั้งแรกเราชอบแบบนี้แล้วเราเปลี่ยนไปแบบดัง
อืม
แล้วถ้าเกิดเราเปลี่ยนไปแบบดังเสร็จเราไม่ไม่ชอบ เราสามารถเปลี่ยนกลับมาแบบนี้ได้ ก็คือเปลี่ยนฟรีสองครั้งใครอยากทำท่อนะครับ ก็แนะนำร้านพี่เขาได้นะทุกคนนะครับ มัดแตงหรือว่ารถอะไรก็ได้นะครับ ร้านเขาชื่อว่าอาร์ตทอซิ่งนะทุกคนเดี๋ยวผมขึ้นเฟซไว้ที่ด้านล่างนะครับร้านเขาอยู่นู่น เห็นไหมพี่เขาอยู่นู่น ก็ ก็ตรงนี้น่าจะเป็นของเขาหมดเลยนะครับทุกคน โอเคก็ถือว่าดีมากครับทุกคนเดี๋ยวผมจะขับกลับแล้วก็เดี๋ยวถ่ายโฟโต้ให้ทุกคนเห็นนะครับ แล้วก็เราจะไปเซอร์ไพรส์แฟนนะอันนี้แฟนไม่รู้ ไม่รู้จริง
พี่ไม่รู้เหรอ
ไม่เมื่อกี้มันโทรมาถามว่าอยู่ไหน
อ๋อ
ผมเลยโกหกไปว่าผมไปทำคลิปขับรถสุ่มทางแต่จริงๆกูเมารถ <laughs> เพราะกูไม่ได้บอกมันว่ากูแต่งท่อ
อืม อ่า
ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่ากลับบ้านไปจะเละแค่ไหนนะครับ อันนี้แบบ real ๆผมสาบานเลยผมไม่ได้จะตัดไม่ไม่รู้จริง
อืม
โอเค ทุกคนเดี๋ยวเราไปแว้นกันครับ เดี๋ยวฟุกฟุกน่าจะต้องขับคันเล็กขับ
ได้
ผมต้องขับคันนี้คนเดียว
บ๊ายบายไปจ่ายตังค์ก่อน
โอเค ดังเออเดี๋ยวไปจ่ายตังค์ก่อนทุกคนไปไปแล้วชำระค่าเสียหาย
ปิดปิดปิดประตูก่อนปิดประตูก่อน
เออ ปังปัง โอเคทุกคนนะครับก็อยู่กับพี่เจ้าของร้าน
สวัสดีครับโอ้โหขอบคุณมากเลยครับวันนี้มาใช้บริการ
พี่อาร์ต มีหลายคันเนาะมาติดอ่ะ
เรื่อยๆเลยครับ ก็เป็นแนวสปอร์ตซุปเปอร์คาร์อะไรเงี้ยมาใช้บริการนะครับ แล้วก็ยุโรปเบนซ์ บี เอ็ม แล้วก็รถซิ่งทั่วไปเงี้ยมาใช้บริการที่ร้าน
อ๋อคือรถบ้านทั่วไปก็ติดได้
ใช่ แต่อย่าลืมนะท่อผมสูตรลับหญิงทองหล่อหมดโควิดไปรับเลยน้อง ไปเบิ้ลหน้า baby face ได้เลยครับ
โดนเมียด่าไม่แอบติดเลยพี่เมียไม่รู้
<laughs> ยังไม่รู้ใช่ไหม
ใช่จะรู้ว่าวันเนี้ย
เฮ้ยไม่เชื่อผมรับสูตรลับหญิงทองหล่อเฟี้ยวแน่นอน
ใครสนใจมาร้านพี่เขาได้นะครับอยู่แถวไหนพี่
ร้านอาร์ตท่อซิ่งนะครับ อยู่ในซอยจรัญสิบสามนะครับ หรือ search Google ได้เลยแผนแผนที่มาอาร์ตท่อซิ่งนะฮะแม่งขึ้นเลยครับ
ในเฟซก็เจอเลยคือค้นหาในเฟซได้เลยอาร์ตฮอซิ่งเจอเลย
ใช่ครับภาษาไทยอาร์ตท่อซิ่งนะครับผม
แต่วันนี้พี่เขาจัดให้แจ่มมากขอบคุณนะพี่
ขอบคุณมากเลยครับกินก๋วยเตี๋ยวเป็ดปะ
มากิน
คลิปผมต้องมีกินก๋วยเตี๋ยวเป็ดด้วย
โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็มาอยู่บนรถแล้วนะครับคือตอนนี้แบบโอ้ท่อแม่งดังจัดทุกคนเดี๋ยวผมเหยียบให้ทุกคนดูนะฮะ โอ้ย ไม่รู้ในกล้องดังหรือเปล่าอ่ะเท่าที่พี่เหยียบนะทุกคนพี่รู้สึกว่ารถมันแบบมันพุ่งขึ้นนะครับแต่ว่าเสียงมันยังดังไม่สุดแต่ว่ามันก็ดังในระดับที่พี่พอใจแล้วนะเพราะว่าถ้ามันดังมากกว่านี้เนี่ยรถมันจะไม่ค่อยพุ่งเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าพี่เป็นคนชอบรถพุ่งๆรถแรงๆอะไรอย่างเงี้ยทุกคนพี่ก็เลยพอใจนะครับก็ถ้าเกิดว่าขับไป สักพัก พี่เบื่อ เบื่อแบบว่า แบบอยากได้ท่อดังๆกว่านี้พี่ก็ไปเปลี่ยนได้นะครับทุกคนเดี๋ยวก็กลับบ้านไปเซอร์ไพรส์แฟนนะครับว่าเราไปแต่งท่อมาเดี๋ยวมาดูอาการอิ่มนะครับว่าจะเป็นยังไงนะทุกคนฝากกดไลค์คลิปนี้เยอะๆด้วยนะครับถ้าอยากให้พี่แบบมาแต่งรถแบบนี้อีกนะทุกคนนะ อ่ะเดี๋ยวเจอกันที่บ้านเลยครับทุกคนเจอกันโอเคครับทุกคนนะครับก็
เอ้ยได้ข่าวว่าโดนมาด้าแซงเนี่ยเห็นอยู่
ดังนะดังปะ
ดังมาก
ดังเหรอ
ขนาดผมเปิดเพลงดังมากผมยังได้ยินเสียงรถพี่แต่รถพี่มันพุ่งๆวะ
เออพุ่งดิมันพุ่งจัดเลยอ่ะ
ของจริงเอาสู้เอ็มเอนโจได้แล้วเนี่ย
ทุกคนตอนนี้มันมันมืดแล้วนะครับคือแบบเกือบสองทุ่มแล้วครับผมว่าผมรอบอกอีกพรุ่งนี้ดีกว่า
คือจารทีมยังไม่ได้นอนนะ
ไม่งั้น ผมตื่นเต้นผมเอารถไปทำแล้วผมนอนไม่หลับเลยเว้ยตั้งแต่เช้าอ่ะตั้งแต่ตีสี่อ่ะยังไม่ได้นอนเลยนะผมนอนไปประมาณสองชั่วโมงว่าวะสองชั่วโมงสามชั่วโมงตอนตีหนึ่งตีสองตีสามแล้วก็ไม่ได้นอนอีกเลยแล้วพอกลัวรถไปเข้าอู่ปุ๊บ
อืม
พี่ก็นอนไม่หลับ <laughs> ตอนนี้แบบเหมือนกูจะตายอ่ะก็เดี๋ยวขอนอนก่อนค่อยบอกกันพรุ่งนี้เพราะถ้าบอกวันนี้กูไม่ได้นอนแน่นอน
ถ้าพี่จะบอกพี่บอกด้วยนะเดี๋ยวแบบจะได้เก็บฟุตไว้แบบทำรายการข่าวอะไรเงี้ย จารทีมโดนกระทืบเงี้ย
ก็โดนไปนอนหนอเกือบเลขห้าทุกคนนะ <laughs> ก็ถือว่าไม่แพงไม่แพงเท่าไหร่เนาะ
ครับ
โอเคทุกคนเดี๋ยวเจอพรุ่งนี้
เกิดอะไรขึ้นครับ
<laughs> ตื่นมาแล้วพบกับข่าวดี ข่าวดี
พี่เนมฟ้องไงข่าวดี
แต่งไว้เท่าไหร่นะแสนหนึ่ง
ไม่รู้ไม่รู้อันนี้ไม่รู้อันนี้ไม่รู้เหมือนกันเพิ่งเพิ่งรู้เมื่อกี้
แต่จะบอกพี่สี่หมื่น
เพิ่งรู้เมื่อกี้
แต่งไปไปตอนไหน
อะ
วันนี้ใช่ไหม
แล้ว
เมื่อวาน
เมื่อวานถ้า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 วันนี้ถ้าวันนี้ก็คือเมื่อวานใช่เมื่อวาน
เมื่อวาน พี่เอมอยากให้ตรงนี้หรือว่าข้างบน ตรงนี้ใช่ไหม
เออเอาตรงนี้ตรงนี้ข้างบนพี่มองไม่เห็น
ตรงตรง
โอเค
มันทำมาแสนสี่แสนสี่แสนสี่แต่ว่ามันให้ทุกคนโกหกอิมว่าอ่าสี่หมื่น
โอเค
คือไอ้ดีมก็ถูกจ้างมาเหมือนกันแต่ไอ้ดีมไม่กล้าพูด
ดีก็ถูกจ้าง
จ้างเท่าไหร่
ไม่มีไม่ไม่ได้จ้างไม่ได้จ้างเลี้ยงชาบูอะไรเงี้ย
เกมแรง
ไม่ปิดไม่ปิดไม่
ปิดไหมพี่ปิดไหมปิดไหมพี่ปิดไหม
กูจะแอบถ่ายตรงไหนดีวะ
เรียกมาแบบนี้มีอะไรจะเต้ อย่างเนี้ย อะไรจ๊ะ
นี่อยู่ไหนอะ
อะไร
ไหนวะ
โอ๊ย
พูดมาพูดมา พูดมานี่ มีอะไรจะสารภาพไหม มีอะไรจะสารภาพไหม
อะไร
มีอะไรจะสารภาพไหม
ไอ้เหี้ยเจ๊
มีอะไรจะสารภาพไหมพูดไหม
ไม่พูดอะไร
งั้นมานี่
โอ้ยอมแล้ว
งั้นมานี่งั้นมานี่
โอ๊ยแต่
มานี่
อะไร
พี่ทีมผมไม่รู้นะพี่
นั่งลงไป นั่ง
อะไรจ้า
หมดไปเท่าไหร่
ก็หมดไปสามหมื่นกับสี่หมื่นโอ้ย
สาม มานี่ไม่งั้นยิ่งโดน
โอ้ยเย็นดีอะไรเยอะเนี่ย
ไม่งั้นยิ่งโดน
โอ้เต้ก็เพิ่งตื่นเองตื่นจะอะไรเอาเธอ
ไม่ตลกไม่ตลกไอตัวนี้ไม่ให้ถ่ายก็ได้นะ
โอ้เจ็บ
จะมาไม่มา
เขาไปทำไปเฉยไอ้ไอ้เนมมันหาว่าชอบ
จะมาไม่มาจะไปไหนบอกให้มานี่
โอ้เจ็บเธอจะเตะเขาดิ โอ้เธอ เธอจะตีเขาทำไมล่ะ
แล้วเธอโกหกเขาทำไมอ่ะ
แล้วเธอมาถีบแล้วเจ็บโกหกเธออะไรเขาจะทำ
หมดไปแสนสี่ไม่ใช่หรอ
สี่บ้านเธอเธออะไรมา
เท่าไหร่
ก็บอกกับสี่มือจริงๆเอ้าสาบานถ้าเธอตีเขาแล้วเขา
ทำมาแสนสี่แสนสี่แสนสี่แต่
แสนหนึ่ง
เปิด ไม่ถึงเขามีใบเสร็จอยู่
เอามาดิเอามาดูดิ
อยู่กับโป๊กอาเลยเลยเลย
ไม่งั้นโดนหมดเอาไปเนี้ย
ใครบอกแต่สี่สัตว์มันจะฆ่ากูได้ไง
ทำมาแสนสี่แสนสี่แสนสี่แต่
ฟาดจริงๆนะไม่ได้สักบาทเลยนะ
ไอ้เหี้ยโป๊กอีเด็กเหี้ย
ความจริงน่าจะสี่หมื่นแล้วมั้งพี่เนมไปปั่นแน่เลยไม่ถึงแสนหรอก
เอากล้องออกไปบอกว่าจะทำคลิปทุกวันนี้เตงโกหกเขาแบบนี้ใช่ปะ
เขาโกหกเธออะไร
ไม่บอกไงไหนบอกว่าจะทำอะไรให้บอก
ก็เขารอเธอไปเธอนี่ไง
สะพายอะไรเขาเคยบอกแล้วห้ามแตะท่อ
<laughs>